รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The IDOL คนบันดาลใจครับ รายการที่จะมาขับเคลื่อนความฝันและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเรานั้นถือว่าเป็นผู้ที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับนิตยสารไทยเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเป็นการชวนผู้อ่านทุกๆท่านนั้น มาร่วมกันลงขันและก่อให้เกิดนิตยสารนี้ขึ้นมาครับ และเขาก็ทำมันได้สำเร็จนะครับ จึงทำให้เกิดนิตยสาร a Day ฉบับแรกขึ้นมาในเมืองไทยครับ วิธีการแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนั้น ไปชมชีวิตที่น่าสนใจของพี่โหน่งวงศ์ทนงชัยณรงค์สิงห์กันเลยครับ สนับสนุนโดยเป้าหมายมีไว้พุ่งชนกระทิงแดง LG Inverter ยิ่งเงียบยิ่งประหยัดยิ่งน่าลงทุน
ผมอยากจะทำหนังสือสักเล่มหนึ่งที่มันเป็นตัวผมจริงๆผมอยากทำหนังสือจากคำสั่งจากหัวใจจากสมองผมเอง
อืม ครับ
A Day เนี่ยผมชอบอะไรในชีวิตนะผมก็เทมาลงไปในหนังสือเล่มนี้ ชีวิตเนี่ยมันควรจะทำในสิ่งที่เราเชื่อและสิ่งที่เราชอบ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ The IDOL นะครับพี่โหน่งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเปอร์
เนื่องจากว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็เห็นวัยรุ่นรุ่นใหม่หลายๆคนก็
ครับ
มักจะสนใจอ่านนิตยสารที่พี่โหน่งก่อตั้งขึ้นมา
ครับ
คือนิตยสาร a Day นะครับเล่าให้ฟังหน่อยสิครับก่อนหน้าที่จะมี
อเด
a Day มาเนี่ยครับพี่โหน่งทำอะไรมาก่อนบ้างครับ
หลังจากเรียนจบมหาลัยงานแรกและงานผมคิดว่ามันน่าจะเป็นงานสุดท้ายในชีวิตก็คืองานหนังสือตั้งแต่จบมหาลัยมาผมไม่เคยทำอย่างอื่นเลยเปอร์ทำหนังสือมาตลอดใช่
ทำหนังสือมาตลอดพี่โหน่งเรียนมาทางด้านไหนครับ
เรียนสังคมวิทยาครับมนุษยวิทยา
ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ
ฟังเผินๆมันไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
หนังสือ
ตอนแรกผมก็เคยคิดอย่างที่เปอร์บอกว่าเฮ้ยเรียนสังคมวิทยามันไม่น่าจะเกี่ยวกับทำหนังสือไง
แต่จริงๆแล้วมัน
แต่จริงๆแล้วสังคมวิทยามันมีประโยชน์มากครับเปอร์คือสังคมวิทยาเนี่ยเป็นสาขาวิชาที่เราจะได้เรียนอะไรที่กว้างๆเรียนทุกเรื่องเลยซึ่งในภายหลังเนี่ยพอผมมาทำงานหนังสือนะผมพบว่ามันมีประโยชน์มากเลยเพราะว่าคุณสมบัติอย่างหนึ่งของคนที่ทำงานหนังสือที่ดีนะต้องรอบรู้ต้องรู้กว้างๆเป็น
ครับ อืม อืม อ่า
generalist
ถ้าลองมองย้อนกลับไปตอนเด็กๆฝันอยากเป็นอะไรฮะตอนเด็ก
ตอนนั้นนึกไม่ออกนะฮะครูถามในชั้นเรียนเนี่ยโตขึ้นอยากเป็นอะไร พอดีผมนั่งหลังไงผมจำได้เพื่อนผมตอบไปเลือกตอบอะไรที่ดีๆไปหมดเลยพอมาถึงคิวผมนึกอะไรไม่ออกผมบอกเป็นศุลกากรครับ
ๆ
เพื่อนงงกันใหญ่นะเพื่อนแบบเฮ้ย
เออ
ครูก็ดูงงๆไปพอเลิกชั้นเรียนเฮ้ย
รอเลย
นงศุลกากรมันคืออะไรบอกเฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่า
เออ
พอดีได้ยินพ่อเขาคุยกับแม่อยู่เมื่อวานนี้อะไรเงี้ย
เออ
ต่อให้จบๆไปฮะ
ตอนเด็กๆเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนแถวแถวบ้านนะครับบ้านผมอยู่แถวฝั่งธนอะไรเงี้ยก็เรียนตามลำดับขั้นมาตลอดบ้านผมเนี่ยพี่น้องผู้หญิงเยอะอะไรเงี้ยมันเข้ากับเขาไม่ได้เพราะพวกผู้หญิงเขาจะเล่นอะไรแบบเด็กๆผู้หญิงใช่ไหม
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
เล่นแต่งตัวตุ๊กตาเล่นขายกับข้าว พอเราเข้ากับผู้หญิงเยอะๆไม่ได้ฮะเราก็พยายามจะหาโลกที่เรารู้สึกสบายใจผมก็ไปเจอการอ่านหนังสือ
อืม
ซึ่งเฮ้ยผมชอบมากเลยนะคือที่บ้านเนี่ยแม่กับพี่สาวผมจะซื้อนิตยสารแบบผู้หญิงผู้หญิงไว้ผมก็ไปเปิดอ่านอ่านแล้วรู้สึกมันสนุกมากเลยแล้วก็เลยรู้สึกมีความสุขกับการอ่านหนังสือ
หนังสือเล่มโปรดของเราคืออะไรครับ
ก็คงเหมือนเด็กทั่วไปก็คือเริ่มต้นจากอะไรที่ง่ายๆก่อนนิทานการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยผมก็อ่านมาเยอะประมาณป.6 ม.1 เนี่ยผมก็อ่านวรรณกรรมซีเรียสซีเรียสหน่อยนะ
เช่นเรื่อง
คำพิพากษาอะไรเนี่ยแต่มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมจำได้นะเปิดว่ามันเป็นหนังสือที่ผมประทับใจมากเลยชื่อต้นส้มแสนรัก
ครับ
เป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าบ้านไม่อบอุ่นฐานะยากจนอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นเด็กที่มีความคิดความฝันอะไรเงี้ยมีจินตนาการเนี่ยมันเป็นหนังสือที่ผมอ่านแล้วผมร้องไห้อะน้ำตาไหลพรากเลยนะ ผมก็เลยเริ่มรู้สึกถึงความมหัศจรรย์
ครับ
ของวรรณกรรมนะมันสามารถสร้างความรู้สึกความสะเทือนใจให้กับเราได้ผมว่านั่นน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้จักถึงอานุภาพของหนังสือ เด็กๆผมเคยส่งเรื่องไปลงนิตยสารแพรวสุดจำได้เลย
เด็กแค่ไหนครับ
สุดสัปดาห์ตอนนั้นยังประมาณมัธยมผมเขียนเรื่องผีไปส่ง ได้ลงเลยนะได้แค่เรื่อง700
วันที่นิตยสารออกมารีบไปซื้อดู
โอ้โหซื้อ2 เล่มเลยภูมิใจอิ่มใจที่ได้มีผลงาน
พอถึงช่วงชีวิตของมัธยมปลายตอนนั้นเริ่มมีเป้าหมายในชีวิตยังครับ
ผมก็เหมือนเด็กไทยทั่วๆไปสิ่งที่น่าเสียใจอย่างหนึ่งของเด็กไทยคือเราโตช้าไปหน่อย
ครับ
บางคนก็ไม่รู้จักโตด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
แต่พี่โตเร็วนะเพราะพี่อ่านหนังสือไปถึงขั้นนั้นน่ะ
เหรอ ใช่ หนังสือทำให้ผมโตเร็วคุณพูดถูกเลยคือการอ่านหนังสือบางทีมันให้ความคิดเราอะมันทำให้เรารู้จักคิดรู้จักทบทวนตัวเองรู้จักที่มีเป้าหมายชีวิตอะไรเงี้ย
ครับ ทำไมถึงเลือกที่จะเอ็นเข้าสังคมวิทยา
เป็นคณะมนุษยศาสตร์ครับสาขาสังคมวิทยามานุษยวิทยาตอนที่
ครับ
entrance เนี่ยผมคิดอยู่อย่างเดียวผมอยากไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม
คือผมเกิดกรุงเทพไงเป็นคนกรุงเทพโตกรุงเทพผมคิดเอาเองนะว่า4
อืม
ปีที่เรียนมหาลัยเนี่ย นอกจากเรียนหนังสือแล้วเราน่าจะได้ไปใช้ชีวิตในจังหวัดที่เราไม่เคยอยู่ผมว่ามันน่าจะเป็น4 ปีที่ได้เจอประสบการณ์แปลกใหม่เพราะนั้นตอนเอ็นผมก็เลือกต่างจังหวัดหมดเลยสุดท้ายมาติดมหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเป็น4
ครับ
ปีที่ครบรสอ่ะ <laughs> ชีวิตมีทุกรสชาติเลย จากที่เคยแบบอยากจะเป็นคนเรียนเก่งได้เกียรตินิยมสุดท้ายผมมาพบว่าเฮ้ยการเรียนเก่งหรือได้เกรดดีๆมันไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตนักศึกษาฮะสิ่งสำคัญที่น่าจะเป็นสาระสำคัญที่สุดในมหาลัยก็คือการที่คุณได้เติบโตขึ้นใน4 ปีนี้มันทำให้คุณได้รู้จักที่จะดูแลตัวเองนั่นนะผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า
ฝึกให้เราโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ถูกต้อง ผมเคยจินตนาการไว้นะว่างานหนังสือมันต้องสนุกแน่เลยอะไรเงี้ยพอเข้าไปทำจริงๆนะสนุกกว่าที่คิดอีกอะผมทำงานไปปีนึงนะผมเริ่มรู้สึกในใจว่าผมก็น่าจะเป็นบก.ได้มันอาจจะเป็นความโอหังของเด็กคนหนึ่งที่คิดว่ามันเก่งนะฮะ